ถึงแม้จะทราบเรื่องราวความลี้ลับของบ้านหลังนี้ จากคำบอกเล่าของเพื่อนบ้านก็ดี จากร่างทรงที่มาทำพิธีตั้งศาลพระภูมิครั้งที่สองให้ก็ดี รวมถึงประสบพบเจอกับตัวเองก็ดี สิ่งเหล่านี้ก็หาได้ทำให้ดิฉันรู้สึกหวาดกลัวแต่อย่างใดไม่ พออยู่ๆไปก็ชักจะมีงูสารพัดชนิดนะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นงูที่มีพิษแทบทั้งนั้นเลย ออกมาคลานยั่วเยี้ยปรากฏให้เห็นบ่อยขึ้น ทั้งในเวลากลางวันแล้วก็เวลากลางคืน รอบๆบริเวณบ้าน เต็มไปหมดนะคะ ไม่เว้นแม้แต่ในบ้านบางเวลาก็ยังเข้ามาในบ้านเหมือนกัน คนกับงูก็เลยอยู่ร่วมชายคาเดียวกัน สมานฉันท์สามัคคีดีเหมือนกัน เวลาเดินก็ให้ระมัดระวังคอยหลบหลีกกันให้ดีๆก็แล้วกัน ปกติดิฉันจะเป็นคนที่เกลียดกลัวงูที่สุด ขึ้นชื่อว่าสัตว์เลื้อยคลานแล้วดูจะไม่ค่อยจะถูกกับดิฉันสักเท่าไหร่ ระหว่างผีกับงูดิฉันบอกได้เลยนะคะว่าดิฉันกลัวงูมากกว่ากลัวผี ผีอะพอจะเอาอยู่ แต่งูนี่เห็นจะไม่ไหวค่ะ นะคะ ขนาดงูกระจอก งูเขียวไม่มีพิษนี่ ดิฉันเห็นดิฉันยังกลัวเลยนะคะ นับประสาอะไรกับงูมีพิษตัวใหญ่ๆ ไม่ต้องพูดถึง สรุปว่างูกับดิฉันนี่เป็นของที่ไม่ถูกกันว่างั้นเถอะ มันก็แปลกนะคะ วันไหนถ้าดิฉันอยู่บ้าน แทบจะไม่ได้เห็นงูสักตัวหนึ่งเลย นอกจากบางครั้งที่ไปเจอเข้าโดยไม่ได้ตั้งใจ วันใดที่ดิฉันไม่อยู่บ้านทั้งวัน ต้องออกไปติดต่องานข้างนอก กว่าจะกลับมาก็มืดค่ำเนี่ย นั่นแหละค่ะ งูสารพัดชนิดเลย ก็จะออกมาคลานกันอย่างอิสระเสรี อยากจะคลานไปตรงไหนก็ไป แต่ก็อยู่ในอาณาบริเวณบ้านนะคะ พี่สาวเป็นคนที่ไม่กลัวงู ค่อยยังชั่ว ถ้าเธอเป็นคนกลัวงูเหมือนดิฉันก็คงจะยุ่งเหมือนกัน พอเห็นงูแล้วก็อยู่ไม่ได้ เผอิญว่าเธอไม่กลัวงู พอเจองูเธอก็จะเฉยๆ ก็จะชิน บางครั้งยังแถมพูดกันรู้เรื่องอีกด้วยนะคะ จนดูเหมือนว่าเธอกับงูพูดกันรู้เรื่อง วันหนึ่งเธอเล่าว่า เป็นเวลาบ่ายๆ เธอกำลังทำความสะอาดบ้าน เมื่อกวาดบ้านมาถึงห้องรับแขก พอเอามือไปขยับผ้าม่านเท่านั้นแหละ ครันก็ต้องสะดุ้งตกใจ ไม่นึกไม่ฝันว่าวันนี้จะมีงูเขียวหางไหม้ตัวหนึ่ง มาแอบซุกอยู่นะคะ นอนขดอยู่ตรงหลังผ้าม่าน ไม่รู้ว่ามันเลื้อยเข้ามาได้ยังไง แล้วก็เข้ามาตั้งแต่ตอนไหนนะคะ ไม่เห็น เนื่องจากประตูและหน้าต่างก็ได้ปิดหมดทุกบาน ฉะนั้น จึงไม่น่าที่จะคลาดสายตาได้เลย ว่างูจะเข้ามาได้ยังไง และเข้ามาตอนไหน ถ้าเลื้อยเข้ามายังไงก็ต้องเห็นนะคะ แต่นี่ไม่เห็นเลย มาเห็นอีกทีก็ตอนนอนขดอยู่ที่หลังผ้าม่านนี่แหละ เพราะว่าตอนนั้นพี่สาวจะ ลุกมากวาดบ้าน และ ก่อนที่จะกวาดบ้านเธอก็นอนเล่นอยู่ใกล้ๆผ้าม่าน ตรงประตูตรงประตูที่งูตัวนั้นนอนขดอยู่ตั้งนานสองนานนั่นแหละ งูก็ไม่ได้แสดงอาการอะไรออกมาให้เห็น นะคะ ซึ่งพี่สาวก็นอนอยู่ใกล้ๆงูตรงนั้นแหละ ก็แปลกเหมือนกัน พอพี่สาวเห็นงูตัวนี้เข้า ก็เลยถามว่านี่ท่านเข้ามาได้ยังไง เข้ามาในบ้านทำไม อยู่เฉพาะนอกบ้านก็พอแล้ว ทีหลังอย่าเลื้อยเข้ามาในบ้านอีกนะ เพราะเจ้าของบ้านเขากลัวงูมาก อย่าให้เห็นเชียว ดีนะที่วันนี้เธอไม่อยู่ ไม่งั้นคงร้องลั่นบ้านไปแล้ว ท่านรีบออกไปเลยนะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลย เพราะว่าข้าพเจ้าจะกวาดบ้านอยู่พอดี ปรากฏว่างูตัวนั้นแสดงอาการเข้าใจ เหมือนรู้ภาษาคน มันก็รีบเลื้อยออกไปอย่างว่าง่าย แล้วก็รู้ด้วยนะว่าทางออกอยู่ที่ไหน จึงรีบเลื้อยไปทางนั้นอย่างรวดเร็ว พี่สาวก็เดินตามงูตัวนั้นไป เพราะอยากจะรู้ว่า มันจะเลื้อยไปไหน และรู้หรือว่าทางออกอยู่ที่ไหน ก็ตามไปเรื่อยๆ ก็ปรากฏว่างูเขียวหางไหม้ตัวนั้น เลื้อยไปทางประตูห้องครัวหลังบ้านนั่นเอง พอพ้นตัวบ้าน มันก็หยุดหอบจนลิ้นห้อยเหมือนกัน ท่าทางจะเหนื่อยเอาการอยู่ เมื่อพี่สาวเห็นดังนั้นก็เลยแซวขึ้นว่า เป็นไงท่าน เลื้อยเพียงแค่นี้ถึงกับแฮกเลยเหรอ งูตัวนั้นก็หันมาทางพี่สาว ซึ่งยืนอยู่หลังมันห่างกันไม่ถึง สามสี่ก้าวเท่านั้นเอง มันก็แลบลิ้นสองแฉกสีแดงแจ้เชียร์แผลบแผลบแผลบเป็นการตอบรับอยู่ในที เพียงอึดใจเดียวมันก็เลื้อยหายวับไปตอนไหนก็ไม่รู้เร็วมากทีเดียวจนตามไม่ทัน อีกครั้งหนึ่ง ที่ดิฉันเจอกับตัวเอง นึกขึ้นมาทีไรก็ยังอดขำไม่หายเหมือนกัน บ่ายวันนั้น กำลังแดดร่มลมตก ดิฉันก็นึกอยากจะเดินเล่นๆรอบบริเวณสนามบ้าน ขณะเดินมาถึงใต้ต้นมะขามใหญ่ ซึ่งปลูกไว้เอง ก่อนจะย้ายเข้ามาอยู่อย่างถาวร ก็เอาต้นมะขามไปลงไว้ เวลานี้ต้นมะขามมันสูงใหญ่มาก แข็งแรง แผ่กิ่งก้านปกคลุมไปทั่ว ก็เหลือบไปเห็นวัตถุสิ่งหนึ่งสีเขียวอ่อน ทอดยาวนิ่งๆ อยู่บนกิ่งมะขาม ดิฉันก็หลงพาซื่อในใจ ไม่ได้คิดอะไรมากมาย ไม่ได้คิดเรื่องงูอะไรทั้งนั้น คิดว่าเด็กๆลูกหลาน เพื่อนบ้านซึ่งอยู่ตรงข้ามอะ เขาชอบเข้ามาเล่นในรั้วบ้านดิฉันอยู่เป็นประจำ ก็คงจะซนเอาอะไรมาพาดเล่นบนกิ่งต้นมะขามนี้เป็นแน่ ครั้งแรกก็เข้าใจว่าเป็นถั่วฝักยาวนะคะ เพราะสีและขนาดของมันเท่ากับถั่วฝักยาวเส้นพอดี จึงยื่นมือออกไปหมายจะหยิบทิ้ง แต่พอยื่นมือเข้าไปใกล้หมายจะหยิบทิ้งเท่านั้นแหละ ก็ต้องสะดุ้งโหยงเลยรีบชักมือกลับแทบไม่ทัน ไม่คิดว่าที่ดิฉันเข้าใจแต่แรกนั้นว่าเป็นถั่วฝักยาวจะกลายเป็นงูเขียวไปเสียฉิบ มันคงจะรู้ว่าดิฉันเข้าใจผิดเป็นแน่ ดังนั้นมันจึงแลบลิ้นสองแฉกสีแดงสะดุดตาให้เห็น เป็นการส่งสัญญาณให้ดิฉันรู้ว่าอย่าเชียว พอตั้งสติได้ว่าอะไรเป็นอะไร ดิฉันก็เปิดแนบสิคะ วิ่งไม่เหลียวหลัง ด้วยใจที่เต้นสั่นระรัว บางวันก็เห็นบางตัวนี่เลื้อยตามระเบียงขึ้นไปอยู่ใต้หลังคาบ้าน ก็มี จากที่กลัวมากๆ จนจะกลายเป็นหายกลัวอยู่แล้ว มีอยู่คืนหนึ่งประมาณสองทุ่มเศษๆ เราก็มองผ่านประตูกระจกหน้าบ้านออกไปข้างนอก เห็นวัตถุสิ่งหนึ่งไม่ทราบว่าเป็นอะไร สีดำๆ ความยาวและขนาดมันเท่ากับสายเข็มขัดอะค่ะ ทอดยาวเหยียดตรงผ้าทางเดินบนพื้นปูน แสงไฟจากมุมประตูรั้วสาดส่องมาอย่างพื้น ทำให้สามารถมองเห็นวัตถุสิ่งนั้นได้ คิดว่าเป็นสายเข็มขัดของเด็กที่เอามาเล่นและทิ้งเอาไว้ ไม่เก็บกลับไป จึงบอกให้พี่สาวว่าไปเก็บเข็มขัดเส้นนั้นซะ เผื่อว่าพรุ่งนี้เจ้าของเขาอาจจะมาถามหาขอคืนก็ได้ พอพี่สาวเดินไปยังตรงที่เห็นว่าคล้ายเป็นสายเข็มขัด ก็ปรากฏว่าวัตถุที่เห็นนั้นเราเข้าใจตั้งแต่แรก มันเกิดอาการเคลื่อนไหวได้ แล้วก็ได้เลื้อยอันตรธานหายไปเฉยๆ ถึงได้รู้ว่าที่แท้เป็นงูพิษชนิดหนึ่ง เกือบไปแล้วไหมล่ะ เรื่องงูงูนี่ ยังมีเรื่องเล่าอีกเยอะทีเดียวนะคะ ดังที่ได้เกริ่นเอาไว้ในตอนต้น ยังไงก็ยังไม่ปักใจเชื่อสักเท่าไหร่ แต่เมื่อเข้ามาอยู่แบบถาวรแล้ว เหตุการณ์แบบนี้ก็ค่อยๆปรากฏขึ้นทีละเล็กทีละน้อย บ่อยๆเข้าก็ต้องยอมรับว่าเป็นความจริง ตามที่คนเขาร่ำลือกัน แม้จะหาเหตุผลมาอธิบายไม่ได้ก็ตาม อยู่มาเช้าวันหนึ่ง เวลาประมาณ เจ็ดโมงเศษ หลังจากที่พี่สาวกลับจากไปจ่ายตลาดมาแล้ว ก็เข้าครัวทำกับข้าว เป็นกิจวัตรประจำวัน ปกติหลังบ้านดิฉันจะมีที่ดินว่างเปล่าเหลืออยู่ประมาณ สิบกว่าตารางวา ดิฉันจึงให้พี่สาวลงต้นกล้วยน้ำว้าไว้หลายต้น ชิดขอบรั้วหลังบ้าน พร้อมกับทำสวนครัวเล็กๆน้อยๆเอาไว้ด้วย หากมองข้ามรั้วไปด้านหลัง ในสมัยนู้นก็ยังเป็นท้องร่องนะคะ เรือกสวนมะพร้าว แล้วก็บางแห่งก็มีสภาพเป็นคล้ายท้องนาอยู่ไกลๆ สองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยต้นกกที่ขึ้นสูง หลังบ้านนี่ต้องบอกเลยนะคะว่าอากาศดีมาก ลมโบกพัดเย็นสบายตลอดทั้งวัน เนื่องจากยังไม่มีผู้คนมาขึ้นสิ่งปลูกสร้าง หรือว่าปิดบังทิศทางลมเหมือนในปัจจุบันนี้ เพราะเหตุนี้เราสองคนจึงชอบมานั่งหลังบ้านมากกว่านั่งหน้าบ้าน เพราะว่าหลังบ้านลมโกรกพัดเย็นสบายนี่เอง เมื่อพี่สาวเดินมาจากห้องครัวหลังบ้าน ก็เหลือบไปเห็นซากงูพิษตัวหนึ่ง ความยาวประมาณเมตรเศษ สีดำสลับลาย มันนอนตายตัวเหยียดยาวเลย เป็นเส้นตรงอยู่บริเวณดงกล้วย สภาพที่เห็นเหมือนมันได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบมานะคะ ตามลำตัวนี่มีแผลเวอะเหมือนถูกฟัน พี่สาวเห็นดังนั้นก็คิดในใจว่างูตัวนี้มาจากไหน และทำไมถึงต้องมานอนตายเหยียดตรงอยู่ตรงนี้ รอให้ทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวค่อยออกไปเก็บซากงูนั้นไปทิ้งอีกที หลังจากทำกับข้าวในครัวเสร็จแล้ว ก็ตั้งใจว่าจะมาเก็บซากงูตัวนั้นไปทิ้ง ปรากฏว่าซากงูตัวนั้นมันหายไปแล้วค่ะ มันไม่ได้อยู่ตรงดงกล้วยนั้นแล้ว ก็ไม่ทราบมันหายไปได้ยังไง หายไปตั้งแต่ตอนไหน เป็นเรื่องที่ประหลาดมากจริงๆ เป็นที่น่าสังเกตอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าบุคคลใดก็ดี ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง จะหนุ่มจะสาวหรือคนแก่ก็ตาม หากจิตไม่บริสุทธิ์ ไม่มีความจริงใจต่อบุคคลผู้นั้น ถ้าเข้ามาในบ้านดิฉันเมื่อไหร่ จะเข้ามาเป็นครั้งแรก จะต้องรู้สึกเหมือนกันหมดทุกคนเลยก็คือ เขาจะร้อนรุ่มมาก นั่งไม่ติด อยู่ไม่ได้ ต้องรีบออกไปทันที บางคนพอตกกลางคืน ถึงกับนอนฝันไปว่า มีงูอสรพิษสารพัดชนิดเลย เลื้อยมาจากบ้านดิฉัน มากลุ่มรุมทำร้ายเขา หมายจะเอาชีวิตให้ตาย ทำให้คนเหล่านั้นรู้สึกขยาดกลัวมาก ไม่กล้ามานั่งเล่นที่บ้านดิฉันอีก ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ พวกเขาก็จะพยายามหลีกเลี่ยง ไม่เข้าไปในบ้านดิฉันอย่างเด็ดขาด เขามีความรู้สึกกลัวบ้านดิฉันมาก โดยเฉพาะคนที่จิตไม่บริสุทธิ์ แล้วก็ไม่มีความจริงใจต่อดิฉัน จะเจอดีแบบนี้ทุกราย แม้แต่ในความฝันก็ยังเจอ ที่ทราบเรื่องนี้ก็เพราะว่า คนที่เข้ามาบ้านดิฉันแล้ว แล้วเขาเองจริงๆและไม่ได้มีความจริงใจหรือเป็นมิตรกับดิฉันเท่าไหร่ แต่มาเสแสร้งแกล้งทำดีเพราะว่าต้องการได้รับผลประโยชน์จากดิฉันเท่านั้นเอง พอเข้ามาเจอเรื่องลี้ลับ แม้กระทั่งในความฝัน เขาก็อดที่จะมาเล่าความฝันอันประหลาดนั้นให้ดิฉันฟังไม่ได้ แรกๆดิฉันก็ไม่ได้ให้ความสนใจอะไรกับความฝันของเขาที่มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องงูบ้านดิฉัน เห็นว่าความฝันก็คือความฝันไม่น่าจะมีนัยสำคัญอะไร แต่ต่อมาหลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นในภายหลัง กับบุคคลคนนี้กับบุคคลเหล่านั้น ดิฉันถึงได้เข้าใจสิ่งที่ผ่านมาโดยตลอดจากที่คนเหล่านั้นเคยเล่าให้ฟังตั้งแต่ครั้งแรกเมื่อหลายปีก่อนว่าเขาเจองูจากบ้านดิฉันไปกลุ่มรุมทำร้ายเขา มาตอนหลังเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เขาพยายามที่จะหาเรื่องกลั่นแกล้งข่มเหงดิฉันนั้น พวกเขาเจอกับเรื่องลี้ลับจากบ้านดิฉันมากมาย จนขนหัวลุก ดิฉันถึงได้เข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่เขาเล่ามาทั้งหมดนั้นเป็นความจริง และเรื่องราวเหล่านี้ดิฉันจะทยอยเล่าให้ฟังในตอนต่อๆไป จากเรื่องราวในช่องมนุษย์ทิพย์กับดิฉันจิตตาวุธค่ะ ถ้าชอบเรื่องราวประสบการณ์ที่เป็นเรื่องนอกเหตุเหนือผล อยู่เหนือกฎธรรมชาติ เป็นความลี้ลับ เป็นปัจจตังรู้ได้ ประสบได้เฉพาะบุคคล ก็ติดตามรับฟังที่ช่องมนุษย์ทิพย์นี้ได้เป็นประจำนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ